ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังทั้งในรูปแบบวิดีโอ VCD และ DVD วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายหนำเตย กับการแนะนำหนังเก่าๆนะครับ หนังที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เป็นอีกหนึ่งหนังโหดในตำนานนะครับ ที่นำแสดงโดย ไอ้โรคจิตในตำนานฉายาไอ้ซาลาเปาโหดนะครับ อย่างหวงซิวเซินนะครับ ที่โด่งดังมาจาก หนังสยองฝันในตำนานอีกเรื่องก็คือเรื่องซาลาเปาโหดซาลาเปาเนื้อคนนะครับ ที่ว่าเป็นหนังที่สร้างชื่อเขาในปี 1993 นะครับ ที่สร้างชื่อให้หวงซิวเซินนั้น ได้เป็นดาราเบอร์หนึ่งของฮ่องกงนะครับ ด้วย ฝีมือการแสดงที่ไร้ที่ตินะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง ไอ้ซาลาเปาโหดนะครับ ไอ้ซาลาเปาโหดนี้ออกฉายในปี 1994 นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัทสหมงคลฟิล์มนะครับเมื่อตอนเขาฉายในไทย อำนวยการสร้างโดยหวังจิงนะครับ หวังจิงก็รู้ๆอยู่หวังจิงก็คือ เขากำกับหนังแนว พวกประกอบคนตัดคนอะไรพวกนี้ครับหนังการพนันนะครับ แล้วก็มาอำนวยการสร้างกับหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งไอ้ซาลาเปาโหดนั่นก็ เหมือนไอเดียมาจาก เรื่องซาลาเปาเนื้อคนนะครับ คือว่า เหมือนบทนี้เขียนให้หวงซิวเซินโดยเฉพาะนะครับ คือแบบเหมือน ขายจุด ความโหดความซาดิสของเขานะครับ แต่หนังเรื่องนี้คือมันต่างจาก ซาลาเปาเนื้อคนโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็คือว่า ไอ้ซาลาเปาโหดเนี่ยคือ เขาให้หวงซิวเซินเนี่ยรับบทเป็น ในหนังนะครับ ในชื่อในหนังนะครับ คือ ตอนนั้นก็หนังนี้ฉายโรงก็อินซีเป็นคนพากย์นะครับ อินซีก็พากย์ในฮาในมันฮาครับหนังเรื่องนี้ครับ ก็ตามชื่อครับเขาเรียกพระเอกว่าไอ้ชื่อซาลาเปานะครับชื่อไอ้ซาลาเปา คือเป็นคนแบบ ร่างใหญ่แต่ใจดีนะครับ คือไม่ค่อยเอาฐานเรื่องอะไรนะครับ ทั้งเรื่อง การงานเรื่องครอบครัวเรื่องบนเตียงอะไรแบบนี้ครับ คือเขาไม่ค่อย เป็นคนไม่ค่อยจะเก่งอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาเป็นคนดิ้นรนนะครับ คือเขาเป็นคนขับรถบรรทุก ก็พยายามหาเงินจุนเจือครอบครัวนะครับ คือว่า ครั้งหนึ่งก็ เขาก็ไป เช่าอพาร์ตเมนต์นะครับ ไปซื้อเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วก็ กำลังจะหาเงินตกแต่งห้องนะครับ ทำให้ เมียของเขาไปหลงกล พวก เงินกู้นอกระบบนะ แล้วก็ ถูกหลอกให้ไปเล่นหุ้นด้วยอีกต่างหากเลยติดหนี้ติดสินกันใหญ่โตนะครับ ทำให้ เมียของเขาก็ต้องไปขายตัวนะครับขายตัวเพื่อเอาเงินมาชดใช้ให้กับกลุ่มมาเฟียเป็นเจ้าของเงินกู้นะครับ แล้วก็ตัวซาลาเปาเองก็ โดนบีบคั้นต่างๆนานานะครับโดนกลั่นแกล้งต่างๆนานา จนในสุดก็ต้องเขาก็ต้องเมื่อมันอดกลั้นไม่ไหวก็ ต้องระเบิดความเหี้ยมโหดออกมานะครับเหมือนในโปสเตอร์หนังครับเนี่ย ก็คือขายสไตล์นี้เลยครับ เนี่ยไอ้แว่นโรคจิตเนี่ยครับถือปังตอไล่ฆ่าคนครับ มันจะเป็นสไตล์เดียวกับ ซาลาเปาเนื้อคนนะครับ คืออาศัยช่วงนั้นก็คือ หนังเรื่องซาลาเปาเนื้อคนปี93เรื่องนี้ปี94ก็ อาศัยความดังความแรงของหนังเรื่องซาลาเปาเนื้อคนครับเลย ผุดไอเดียหนังเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ สะใจแนวซาดิสนะครับ คือตอนท้ายนี่โหดมากครับหนังเรื่องนี้ ไอ้ซาลาเปาโหดนี่ เมื่อออกเป็นตอนที่ ออกจากโรงก็ ในรูปแบบวิดีโอก็ ลิขสิทธิ์ก็เป็นของค่ายไลท์พิกเจอร์นะครับ ส่วน พอมาออกเป็นแผ่น VCD แล้วก็เป็นของ EVS นะครับ ซึ่งก็ ดับของ EVS ก็ดับมาจากฟิล์มโดยตรงนะครับคือทั้งภาพทั้งเสียงครับก็คือต้นฉบับจากโรงภาพยนตร์เลยนะครับ คือภาพก็นั่นแหละครับจากฟิล์มหนังเลยไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะฮะ เสียงก็เสียงอินซีภาคต้นฉบับเลยคือ แต่ว่าภาคสนุกครับเรื่องนี้ภาคเลย โหดมันฮาดีครับ ของ EVS นี่ส่วนมากบอก ของ EVS นี่ก็จะทำนองนี้ครับจะออก ประมาณนี้หมดเลย ครับ คือในภาพของซิเซนยืนถือบังตอนนี่ก็นี่มาจาก โปสเตอร์หนังที่ติดหน้าโรงภาพยนตร์นะครับ ก็จะใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมานะครับ แล้วก็ ชื่อนักแสดงนะครับเนี่ย หวงซิวเซินหวังจื้อหยางอูฉีหัวนะครับ เข้าฉายและจำหน่ายโดยค่ายสหมงคลฟิล์มนะครับเนี่ยพระยี่ห้อสหมงคลฟิล์มอยู่ฮะ การันตีได้ถึงความมันนะครับ ปกหน้านี่ปกหน้าครับมา ดูปกหลังกันนะ ปกหลังก็ ครับ ปกหลังก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับปกหลังก็มีการใส่รายละเอียดของหนังลงไปนะครับ คัดซีน บางฉากมาจากหนังนะครับ ให้เรารู้ว่า มีฉากไหนบ้างที่สำคัญในเรื่องนะครับนี่ฮะ ก็มีเรื่องย่อภาษาไทยนะครับ ให้เรารู้คร่าวๆว่าหนังเรื่องนี้เรื่องย่อเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็คำโปรยของหนังนะครับ ครับรายละเอียดของ VCD แผ่นนี้นะครับผลิตวันที่ผลิตอะไรแบบนี้ครับ ตาลิขสิทธิ์นะ ผลิตปี 2543 นะครับแผ่นนี้ เรามาดูแผ่นในครับ ด้านในก็ ของ EVS ก็ ส่วนมากถ้าไม่ใช่หนัง ดังๆหรือหนัง ใหม่ๆจริงก็ไม่จะไม่มี ปกในให้นะครับ ก็จะปกในก็จะขาวๆอย่างนี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับส่วนตัวแผ่นก็ เอามาจากหน้าปกหน้านะครับ เนี่ยครับ แต่ ไม่ใช้สีนะครับคือจะเป็นสีเดียวทั้งหมดนะครับ โดยส่วนมากของ EVS เนี่ยจะแผ่นก็จะเป็นรูปแบบนี้ทั้งหมดครับคือจะเป็นสีเดียวหมดฮะ สีชมพูมั่งสีแดงมั่งสีอะไรก็จะเป็นสีเดียวครับเขาไม่ใช้ปกสีเหมือนข้างหน้าด้านหน้าแบบนี้นะครับ ทำปกแบบด้านหน้านี้จะสวยงามมากนะครับ คือว่าทำนี้ก็มันทำให้คุณค่าของหนังลดน้อยลงไปบ้างนะครับ เหมือนกันทั้งแผ่น A แผ่น B นะครับ แผ่นก็จะมีรอยบ้างครับเพราะว่าแผ่นนี้ซื้อมานานแล้วครับ เป็น10 ปีแล้วเรื่องนี้ ซื้อมาจาก ตลาดนัดคลองถมนะครับ ใครที่ชื่นชอบหวงซิวเซินนะครับและชอบหนังแนวนี้แนวโหดซาดิสนี่ ก็คงไม่พลาดหนังเรื่องนี้นะครับไอ้ซาลาเปาโหดนะครับแต่ แนะนำว่าเป็นหนังแนว18บวกนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ คือว่ามันเรื่องนี้จะมีฉากโป๊เปลือยเยอะนะครับ แล้วก็ฉาก ฆาตกรรมเหี้ยมโหดอะไรแบบนี้ครับ คือ ไม่แนะนำให้เด็กดูนะครับ แต่นักสะสมนี่แฟนตัวยงของหวงซิวเซินแล้วต้องมีในคอลเลกชันนะครับ พลาดได้เลยหนังเรื่องนี้ครับ แต่ก็ขอแนะนำว่า หาได้ค่อนข้างยากนะครับ รู้สึกว่าจะมีของ EVS ตัวเดียวเลยนะครับ ตัว remaster ก็ไม่เคยมีนะครับ DVD ก็ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่เห็นอยู่ของตัวเดียวคือของ EVS เนี่ยครับ ถ้าสนใจก็ลองไปค้นหาดูในเว็บไซต์ที่ขายหนังมือสองนะครับ ลองดูว่า จะมีหลุดหลงมาไหมนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คำพูดใดหรือข้อมูลใดผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแต่พูดตะกุกตะกักไปบ้างเพราะว่าเป็นการด้นสดนะครับไม่มีบทแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ ช่วย ให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้า ผมจะมาแนะนำหนังเรื่องอะไรอีกก็ช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอสวัสดีครับ